สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปจ้า คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 12 มกราคม 2565 ค่ะ ผลที่ออกนะคะชุด 6 ตัวนะคะ 622099 นะคะ บนออก 099 นะคะ เข้าชุดเด่น 9 นะคะ วิ่งรูด 9 ค่ะ เม็ดเดียวนะคะ เข้า 99 นะคะ ส่วน 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวนะคะ 2020 นี้หลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ส่วน 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ ก็เข้า 62 ตรงๆนะคะ ชุดกันค่ะ เข้าชุดเด่น 6 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่หยิบจับ 6226 นะคะ และก็ 99 ไปเป็นแนวทางนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้า 26 เข้า 99 นะคะ 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ ส่วน 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 4 ตัว 20 นี้หลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งนะคะลาวพัฒนาสูตรหนึ่งนะคะ เข้า 26 ตัวกลับนะคะ 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 6 ตัวนะคะ ส่วน 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวนะคะ 20 นี้ก็หลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋ามี 1 2 เนาะ ตารางวันเข้า 2 นะคะ บนออก 99 ตารางวันมี 9 นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะ วันนี้แอดเน้น 9 นะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่ ไม่คิดว่าจะมาเบิ้ลนะคะเพื่อนๆจ๋า สูตร 1 เข้า 26 นะคะ ตัวกลับ 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 6 ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับ สูตร 2 นะคะ สูตร 2 จะเป็น 3 ตัวตรงโต๊ะ 2 ตัวบนล่างนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าใครจับชุดนี้นะคะ 696 เนาะถ้ากลับ สลับเนาะเพื่อนๆเนาะตัดเล่น 2 ตัวนะคะ สลับที่เนาะ อาจจะได้นะคะ 99 เนาะ สูตร 2 นี้หลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะแอดเน้น 9 นะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้กันเบิ้ลไว้ให้เนาะ สรุปแล้วก็เข้า 2 สูตรนะคะเพื่อนจ๋า2 ตัวล่างชุด 6 ตัวนะคะ ส่วน 99 จะไปเข้าสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับเลขธูปนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ไปเข้าฮานอยเนาะ19 กับ 61 นะคะ ลูกแมวพารวยนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนมากก็จะไปเข้าเลขธูปจะไปเข้าฮานอยก่อนนะคะเพื่อนๆต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ สรุปแล้วนะคะวันที่ 12 ที่แอดได้ลงให้นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ แตก 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ แล้วก็ 99 นะคะ 99 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเนาะ แล้วก็อีกสูตรนะคะ สูตร 1 จะเป็น 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าบนไม่เข้าเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ